คุณเคยมีอาการเหล่านี้หรือไม่ ปวดแขน ไหล่ แม้จะไม่ได้ทำกิจกรรมใด ๆ ปวดไปจนขยับข้อไม่ได้ หรือเคลื่อนไหวแขนได้น้อยลง ไม่สามารถยกแขนได้สุด หากคุณมีอาการเหล่านี้ให้พึงระวังไว้ว่าคุณอาจจะเป็นภาวะข้อไหล่ติด สวัสดีค่ะ แอนนะคะ นักกายภาพบำบัดประจำกายคตาคลินิกค่ะ ภาวะข้อไหล่ติดส่วนมากเกิดจากเยื่อหุ้มข้อไหล่อักเสบ หรือการอักเสบบริเวณกล้ามเนื้อเส้นเอ็นรอบข้อไหล่ ด้วยไลฟ์สไตล์ของคนทำงานในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์คอมนานๆ สะพายกระเป๋า โหนรถไฟฟ้า หรือขับรถในภาวะที่รถติดมากๆ หรือแม้แต่การเล่นกีฬาที่ต้องใช้การเคลื่อนไหวของหัวไหล่มากๆ เช่น แบดมินตัน เทนนิส หากสะสมเป็นระยะเวลานานๆ จะส่งผลให้เกิดภาวะข้อไหล่ติดได้อย่างมาก และภาวะข้อไหล่ติดในผู้สูงอายุมักจะเกิดจากข้อเสื่อมร่วมด้วยค่ะ แล้ววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการออกกำลังกายแบบง่ายๆ เป็นการยืดเหยียดและบริหารกล้ามเนื้อบริเวณข้อไหล่นะคะ ท่าที่1นะคะ Pendulum Exercise หรือท่าหมุนแขน ท่านี้จะเหมาะกับผู้ที่เป็นไหล่ติดในระยะแรก มีอาการเจ็บปวดของข้อค่อนข้างมาก หรือเคลื่อนไหวข้อได้น้อยนะคะ โดยในท่านี้นะคะ ให้หาเก้าอี้หรือโต๊ะไว้จับเพื่อเพิ่มความมั่นคงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากเอามือเท้าไว้ที่เก้าอี้นะคะ โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ทิ้งแขนลงตามแรงโน้มถ่วงนะคะ หมุนแขนเข้าเป็นวงกลม 15 ครั้ง หมุนออกเป็นวงกลม 15 ครั้ง นับเป็น 1 เซตนะคะ ทำแบบนี้ 3 เซตนะคะ ท่าที่2นะคะ คือท่าไต่กำแพง โดยเราจะทำทั้งด้านหน้าและด้านข้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในท่านี้นะคะ เราจะยกแขนข้างที่มีปัญหาวางมือบนกำแพงค่ะ ใช้นิ้วไต่กำแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดที่ตึงที่สุด แต่ต้องไม่รู้สึกเจ็บนะคะ ถ้ารู้สึกว่ายังไปได้อีก ให้ใช้ตัวเลื่อนเข้าหากำแพงได้เรื่อยๆค่ะ ท่านี้ทำค้างไว้ 15 วินาที ทำ 10 ครั้งนับเป็น 1 เซตนะคะ ท่านี้เป็นการยืดด้านข้างนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้มือวางไว้บนกำแพงนะคะ ใช้นิ้วไต่กำแพงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงจุดที่รู้สึกตึงแต่ต้องไม่เจ็บนะคะ ถ้ายังไปได้อีก ขยับตัวเข้าชิดกำแพงเลยนะคะ ทำค้างไว้ 15 วินาที 10 ครั้งนับเป็น 1 เซตค่ะ ทั้ง2ท่านี้ให้ทำทั้งหมด 3 เซตต่อวันค่ะ ท่าที่ 3 นะคะ Hand behind back หรือท่ามือไขว้หลังค่ะ ท่านี้เราจะต้องมีอุปกรณ์เล็กน้อยนะคะ ก็คือเจ้าสิ่งนี้ค่ะ ผ้าขนหนูที่หาง่ายๆในบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โดยในท่านี้เราจะใช้แขนข้างที่มีปัญหาไว้ด้านล่างค่ะ เราจะใช้แขนอีกข้างนึงห้อยผ้ามาจากด้านบนนะคะ ใช้มือด้านล่างจับผ้าไว้ และจะออกแรงดึงโดยแขนด้านบนค่ะ ทำแบบนี้ค้างไว้ 15 วินาทีนะคะ 10 ครั้งนับเป็น 1 เซต ทำสัก 3 เซตต่อวันนะคะ ช่วงเซตแรก ๆ อาจจะมีอาการตึงได้บ้างนะคะ ถือเป็นอาการปกติค่ะ การออกกำลังกายครั้งถัดๆไปก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็มีข้อควรระวังอยู่นะคะ หากออกกำลังกายแล้วรู้สึกเจ็บหรือปวดมากจนทนไม่ได้ และมีอาการอักเสบบวมแดงร่วมด้วย แนะนำให้หยุดทำและปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดที่มีประสบการณ์ ก่อนที่อาการจะเป็นหนักขึ้น เพื่อหาแนวทางในการรักษาต่อไปนะคะ